อ่ะก็พบกันสำหรับคลิปของฮานอยเนาะเมื่อวานนี้ฮานอยปกติ มาแต่เด่นเนาะเจาะไม่มานะครับ มาสี่แปดรู้สึกว่าจะเจาะไม่มา เออไม่เข้านะครับ อ่ะแนวทางวันนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ เฉพาะกิจนะวันนี้เด่นอะไรนะครับ เฉพาะกิจวันนี้วิเคราะห์ได้เด่นไปที่ สอง สามส่วนกาชานะครับเด่นเก้ากับศูนย์ เจาะเนาะ เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สามแล้วก็ สอง สาม เก้า ศูนย์ สามตัวนะครับ เก้า ศูนย์ สามนี่ เจาะให้แบบนี้เลยเนาะ เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้า สอง ศูนย์ สอง จับคู่เลยคุณชอบมาแบบนี้บ่อยนะครับ เอ่อส่วนพัฒนานะครับ พัฒนาวันนี้เด่นที่ ห้ากับเจ็ดนะครับ เจาะไปที่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับ สามตัวนะครับ เก้า ห้า เจ็ด อ่าเน้นห้าลองเจ็ดนะครับ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้าครับ วี ไอ พี ล่ะ วี ไอ พี เด่นที่ เจ็ด แปดนะครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ สามตัวนะครับ แปด เจ็ด สี่นะ เน้นเจ็ดลองแปด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สาม แปด สี่ ทีนี้มาดูพิเศษ พิเศษวันนี้เด่นที่ สี่ห้านะครับ ตัวเจาะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สามตัวนะครับ ศูนย์สี่หก เน้นสี่รองห้าครับ สี่หก สี่ห้า ห้าหก ปกติ สี่กับหกครับ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง สามตัวนะครับ ศูนย์สี่เก้า นี่เน้นที่สี่รองหกเหมือนกันครับ สี่ศูนย์ สี่เก้า หกศูนย์ หกเก้า นะตามนี้สำหรับ แนวทางของ ปกติเนาะ โอเควันนี้ก็ ขอให้โชคดีนะครับผม